ก้อยไข่มดแดงคือเก่าแหละพี่น้อง บ่หม่อมก้อยไข่มดแดงดอก <coughs> อาหารสเลิศ เฮ้ย ใส่หลายแซ่บหลาย พ่อใหญ่สู้ พริกผง ข้าวคั่วหอมๆ น้ำปลาบ่ต้องใส่ เพราะว่าไปหาหมอมา หมอว่าอย่ากินเค็มพะนะ บ่ได้ใส่ตั๋ว ใส่ลื่นหมอบ่ได้เด้ครับ เดี๋ยวมันสิแอแล้วแน่ เดี๋ยวมันสิตุยก่อน บ่ได้ บ่ได้ โอ้ย ว่าแต่มันมีเสียงนี่นี่บ่แซ่บ เฮ็ดจั่งใดก็บ่แซ่บ แนวกินนี่ โอ้ย ชิม ขาดพระเยซู โอ้ คันว่าบ่ให้ใส่อัน บ่ให้กินเค็มว่าซั่น ก็มีรสชาติแล้ว ใส่หน่อยนะ ร้อยใส่ก็ได้ดอก ตั๋วก็ได้ดอก ตั๋วหมอก็ได้ พระเยซูเสร็จแล้ว เอา หอมรวมบ่มีครับ ไปซื้อร้านใดก็บ่มี ก็ได้สะระแหน่ที่ปลูกไว้ครับ นี่ เขาเอิ้นว่าหยังก็ผักแพรว สะระแหน่ที่ปลูกไว้กับผักแพรวลงไป เอา นั่นละ มีหยังหลาย ผู้ใดเฮ็ดก็แซ่บดอก บ่ต้องเป็นเชฟกระทะหอกกระทะฮ้าง เชฟมือนิวซีแลนด์ที่เชฟไทยในญี่ปุ่น โอ้ย ผู้ใดเฮ็ดกะแซ่บ เมนูอีสานบ้านเฮา ชึบ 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 จบ เรียบร้อยครับ พ้อกันคลิปใหม่ครับ